11 ตัวจริงทีมชาติไทยในการเจอกับศรีลังกาเอเชียนคัพรอบคัดเลือกครับพ่อตุ๊กฮะในความคิดของเราจะเป็นแบบไหนอย่างไรฮะ
ที่เขาจัดกับอัฟกานิสถานแล้วจังหวะวิธีการเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันรู้เลยว่าเขาจะใช้ใครเล่นในวันที่เจอศรีลังกา ถึงแม้บางคนเจอกับอัฟกานิสถานเล่นดีนะแต่ยังไม่มีความเชื่อใจในนัดเปิดนัดแรกแต่ผมว่าได้รับการแก้ไขได้รับวิธีการต่างๆเขายังมีความมั่นใจเอางี้โค้ชเชื่อใจจบข่าว
เอเชียแมวมองมันดูเยอะ
เขาดู ตอนนี้ไม่ใช่เหมือนตาเลยนะ
ครับ
สุพนัทเหมือนตุ๊ก
เอาเหมือนตุ๊กเลยพ่อตายแล้วโอ้ตายแล้วสุพนัทเหมือนตุ๊ก
เหมือนตุ๊กไม่ใช่เหมือนตาเหมือนตุ๊ก
นี่ต้องไปอำเภอไปเปลี่ยนก่อนเลย
นะฮะหน้าที่หลักทำไปเรื่อยๆไอ้หนู หน้าที่หลักของศูนย์หน้ามีอย่างเดียว
ยิงประตู
ถูกต้อง
นัดแรกในการเล่นเอเชียนคัพพ่อตุ๊กคิดว่าทีมชาติไทยของเราจะเป็นแบบไหนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพ่อตุ๊กกับแตงโมเช่นเคยนะครับพ่อตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ครับถึงวันที่เราจะต้องลงแข่งขันอย่างแบบเขาเรียกว่าอะไรเต็มที่เต็มร้อยแล้วก็เป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนั่นเองครับครับ
จัดตามความคิดจัดแบบไหนไม่ได้ทั้งนั้น
ครับ
ต้องจัดแบบลักษณะจัดเต็มอย่างเดียวคือจัดเต็มเท่านั้นณเวลานี้
จัดเต็ม ครับ
ไม่มี สิ่งที่ทดสอบอีกต่อไปแล้ว
ครับอันนี้ก็คือจะเป็นโฉมหน้าแล้วแหละที่ว่าเกมแรกมันจะประเดิมจะเป็นยังไง
นะครับ ใช่ทุกคนรอคอย
รอคอยอยากเห็น
รอคอยมานานแสนนาน
ครับอันนี้ถือว่าเป็นโปรแกรมยักษ์นะทุกคนโอเคแหละทีมศรีลังกามันอาจจะเขาอาจจะไม่ได้เป็นทีมที่
ใช่ครับ
ranking สูงมากแต่สุดท้ายแล้วการแข่งขันทัวร์นาเมนต์มันใหญ่จริงๆครับ
โอ้โหแรงกิ้งไม่สูง แต่ตัวนักฟุตบอลมาหนาวไส้เหมือนกัน
ศรีลังกาลีกไม่น่าจะแข็งแกร่งเท่าไหร่ถูกไหมพ่อ
ใช่ฮะเจอในอดีตที่ผ่านมาก็ไม่แข็งแกร่งก็แต่ฟุตบอลก็พัฒนามาเรื่อยฉะนั้นนักวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ยเท่ากับอาจจะมืดแปดด้าน
ครับ โอ้ยากพ่อเพราะมาแต่ลีกมันไม่ได้ลีกสูงด้วยพ่อ
แต่สิ่งพันคือไปดูผลสกอร์ที่เขาไปอุ่นเครื่องมาชนะลาวมา 2-1 ก็เท่ากับว่า
ก็ใช้ได้
เราเสมอลาวอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้มีความรู้สึกเฮ้ยมีความรู้สึกว่าต้องเฉลียวนิดหนึ่ง
นะครับก็จะประมาทไม่ได้นะครับในแต่ละเกมนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้ฮะร้อนนี้ต้องติดแอร์นะครับเพราะว่าแคมเปญ
ใช่ครับ
Air Carrier ร้อนนี้ฟรีค่าไฟเซอร์ไพรส์เกินคาดฟรีค่าไฟสูงสุด 12 เดือนครับซื้อและติดตั้ง Air Carrier รุ่น X Inverter Plus และ Copper 11 ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ CarrierThailand รับค่าไฟฟรีตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมถึง 30 เมษายน 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่าย Air Carrier หรือเว็บไซต์และ Facebook Carrier Thailand ใครคิดไม่ถึง Carrier คิดถึงนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
แคเรียนี่ทนทานมากนะเพราะว่าตอนที่ในอดีตผมเป็นโค้ชอยู่ให้ฐานอากาศเนี่ยนะครับเมื่อ 30-40 ปีใช้แอร์แคเรียติดทั้งหลังเลย
ครับ ครับ ครับ
เขาสนับสนุน8ตัว
บ้านนี้ก็ Carrier ทั้งหลังพ่อ
เอาเหรอ
นะฮะบ้านใหม่ก็ Carrier ทั้งหลัง
โอ้เยี่ยมเลย
โอ้ ใช้มาเป็น10 ปีก็ไม่พัง
ใช่ใช่ก็ของทอที่อยู่ไอเขาเรียกว่าเป็นแคมป์หรือเป็นเมด
ครับ
ติดไป30 ปีทุกวันนี้ยังอยู่อยู่เลย
โอ้อันนั้นน่าจะไม่มีตังค์เปลี่ยนนะพ่อ นานไปนะพ่อ
ได้
โอ้โหอัปเดตหน่อยนะฮะอ่ะสำหรับวันนี้ครับเรามาดูกันทีมชาติไทยนัดนี้เจอศรีลังกานะครับพ่อฮะ
ครับ
โอเคแหละเดี๋ยวดูค่าสัมประสิทธิ์ให้นิดนึงนะพ่อฮะคือค่าสัมประสิทธิ์ของการลงสนามในเกมนี้เนี่ยถ้าเราชนะเราก็จะบวก
เป็นไงครับเป็นไง
4.47 แต่ว่าความสำคัญของมันก็คือว่าเราพลาดไม่ได้นะพ่อขนาดเราชนะเกมที่แล้วมาอันดับยังโดนคนอื่นแซงเลย
ครับ ก็อันดับข้างล่างๆเขาสามารถชนะได้ทำผลงานได้ดี
ครับ
ฉะนั้นนี่ไอ้คำพลาดไม่ได้อันดับไม่ได้เกี่ยวผมไม่ค่อยสนใจพลาดไม่ได้เพราะว่าถ้ามันพลาดปั๊บเนี่ยมันเอาทีมเดียวเข้ารอบ
ครับ
<laughs> มันถึงชีวิตเนี่ยเล่นในบ้าน
อันนี้หนักหนักนะฮะ
อันนี้หนักกว่า
ครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้บอกให้ฟังแล้วกันถ้าเสมอก็ลบถึง 8นะครับมากกว่าเล่นน่าจะมากกว่า AFF 10 แมตช์อีกแล้วพ่อ
นะครับ โอ้โห ไปไกลอะ ไปไกลอะ ไปไกลอะโอ้โห
แต่อันนี้แจ้งให้ทราบนะครับถ้าแพ้คือลบ20พ่อฮะ
โอ้
คือเตะ1ปีไม่เท่าแพ้นัดนี้นัดเดียว
แพ้อันดับเกินร้อยเลยนะ
โอ้โหเพราะไปไหนไม่รู้อ่ะ
ถ้าแพ้เกินร้อยถ้าแพ้เกินร้อย
แต่อันนี้ก็คือแจ้งให้ทราบเพื่อที่จะได้ทราบกันว่าเฮ้ยมันก็มีความสำคัญแบบสุดๆเหมือนกัน
ขนแขน stand up เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห
ครับอ่ะแต่ในการเจอศรีลังกาที่อันดับ200พ่อมันก็เป็นอะไรที่ดูแล้วมันห่างกันเราเยอะมาก
ถึงแม้ห่างแต่อย่างที่บอกว่าในมันจะเทียบในอดีตไม่ได้เพราะในอดีตเขายังไม่ได้มีการโอนผมก็เคยเจอศรีลังกาก็ชนะมาหลากหลายศูนย์
ครับ
นะฮะตอนนี้แล้วปัจจุบันเนี่ยคือบอลมันพัฒนามาเรื่อยๆแล้วโดยเฉพาะมีการโอนสัญชาตินักบอลโอนสัญชาติก็ไปเตะต่างประเทศมากมายถึงจะลีกแข็งไม่แข็งเนี่ย
ครับ
คือพอมันมี DNA ของการโอนมามันก็ต้องไว้เนื้อเชื่อใจลักษณะของความไม่ประมาทคู่ต่อสู้ไว้ก่อน
อืม
ฉะนั้นการไม่ประมาทอาจจะต้องมีการวางแท็กติกแบบไหนอย่างไรอยู่ที่โค้ชแล้วนี่เพราะผมไม่เห็น
อืม อืม
นะฮะบางทีอาจจะมีคนสเกลไปดูช่วงที่เขาศรีลังกาอุ่นเครื่องกับในส่วนของลาวก็ได้นะฮะ
ลาว มีอยู่แล้วฮะ
ต้องมีอาจจะต้องมี วิดีโอมาดูอะไรพวกนี้นะครับ
ครับนะฮะอ่ะตรงนั้นก็ว่ากันไปเพราะว่าอิชิอิก็ให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันนะฮะว่าโอเคแหละทำการบ้านมาทุกอย่างแต่สุดท้ายแล้วเขาอยากโฟกัสทีมของเรา
โดยหลักก็เป็นอย่างนั้น
ครับเพราะว่ามีหลายมิติที่ต้องให้ดูเพราะฉะนั้นครับวันนี้
นะ
11 ตัวจริงทีมชาติไทยในการเจอกับศรีลังกาเอเชียนคัพรอบคัดเลือกครับพ่อตุ๊กฮะในความคิดของเราจะเป็นแบบไหนอย่างไรฮะ
คือพอดูวิธีจัดตัวในวันที่เล่นกับอัฟกานิสถานในครึ่งแรกแล้วก็เปลี่ยนตัวในครึ่งหลังนะฮะซึ่งผมก็ดูในสนามด้วยแล้วก็เห็นวิธีการเขาเนี่ยก็เลยมาทายใจว่าถ้าจะจัด11คนแรกเนี่ยผมว่าเต็มที่นะผิดไม่เกิน2คนที่จะจัดในวันนี้
อืม
เต็มที่หรือเพอเผลอถูกหมดด้วยก็มี
อืม
นะแต่ค่อนข้างอาจจะยากแต่จริงๆแล้วไม่น่าเกินผิด2คน นะครับที่เห็นมาต้องจัดแนวเนี้ยเพราะว่าพอจังหวะที่เขาจัดกับอัฟกานิสถานแล้วจังหวะวิธีการเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันรู้เลยว่าเขาจะใช้ใครเล่นในวันที่เจอศรีลังกา
อืม อืม
นะถึงแม้บางคนเจอกับอัฟกานิสถานเล่นดีนะแต่ยังไม่มีความเชื่อใจในนัดเปิดนัดแรกยังไงก็ต้องนั่งไว้ก่อน
อืม อืมอ่ะเพราะฉะนั้นเราเริ่มเลยครับนี่ฮะผู้รักษาประตูครับมาแล้ว
สลานนท์เล่นดีอัฟกา
ครับ
เซฟดีนะฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องลงตัวจริง
อืม
ปฏิวัตินี่ เขาเชื่อมั่นอยู่แล้ว
ครับเบอร์หนึ่ง
ถึงอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการป้องกันถูกยิงไกลบ้างนะครับแต่ผมว่าได้รับการแก้ไขได้รับวิธีการต่างๆเขายังมีความมั่นใจเอางี้โค้ชเชื่อใจจบข่าว
ครับ
ตอนนั้นก็ต้องลง
ครับนักบอลก็เชื่อโค้ชโค้ชก็เชื่อนักบอลมันต้องมี
นะครับ
connection ใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับเชื่อใจซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับ
นะฮะปฏิวัติคำใหม่ครับเดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้เซฟหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
ได้ดูได้เซฟหรือเปล่าก็ใช่ถูกต้องต้องมาดู
เพราะมันไม่รู้จริงๆอาจจะไม่ได้เซฟเลยก็ได้
จะไม่รู้ไหม ใช่ถูกต้องนะฮะหรือว่าเซฟวิธีไปยืนไปเอาบอลในตะข่าย
<laughs> ครับ
อย่างเงี้ยมันก็ต้องหลากหลายมันต้องวิธีการนะครับก็ต้อง
ครับขณะที่แนวรับ4คนครับพ่อฮะ
ผมว่าไม่พลาดจากเนี้ย
ครับ
นะครับถึงแม้อิรฟันดอเลาะจะเล่นดีในนัดแรกนะฮะที่เรียกตัวเข้ามาจะเจออัฟกานิสถานแต่ผมว่าพอจัดลาย4ตัวเจอของจริงของแท้ของศรีลังกาปั๊บเนี่ยผมว่ามิเกลสันต้องโยกมาซ้ายเพราะครึ่งหลังเนี่ยว่าเล่นทับกันเขาก็ยืนเอามิเกลสันมาเล่นซ้าย
อืม ครับ
ฉะนั้นถ้าจะมาลองสถานการณ์แล้ว
อ่า
นะฮะแล้วก็ดอเลาะลงมานะฮะเปลี่ยนเอาดอเลาะลงมาเล่นดอเลาะโจนาธานตอนนี้
อืม
นะฮะยังไงต้องคู่กัน ถึงแม้ว่าชินภัทร
อืม
ลีออจะเล่นในเกมอุ่นเครื่องที่ดีแต่ก็ความเชื่อใจมันยังไม่ได้ไง
อืม
และเป็นแมตช์ major ที่จะต้องนัดแรกด้วยผมยังไงคู่นี้ต้องมี ทางขวาเป็นสุพนัน
อืม ครับ
นะฮะซึ่งขึ้นสุดลงสุดบอร์ดเหล็กอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า4คน line up นะเวลาเนี้ย ผมว่าไม่น่าพลาดนะ
ครับ
เขาต้องจัดแบบเนี้ย
คือถ้าสมมุติถ้าจะผิดเพี้ยนไปอาจจะเรื่องของอาการบาดเจ็บแต่ว่าโจนาธานเนี่ยเขา confirm ตอนหลังจบเกมเขาเดินออกมาจากนอกสนามครับพ่อเขาบอกว่าเขาไม่เจ็บเขาโอเคสภาพร่างกายโอเค
อัฟกาเป็นไง อาจจะมีตึงๆอ่ะตอนนั้นนะฮะแล้วเขาก็เลยอยากจะ
ครับ
save นะฮะพอตึงแล้วมีการยืดดูนะฮะ
อืม
นักวิทยาศาสตร์การกีฬาหมอเหมอเข้าไปเอ้ยก็ไม่ได้เจ็บมากแต่
ไม่ได้เป็นอะไร
save ไปก่อน
ครับ
เพราะว่าแมตช์ใหญ่คือศรีลังกาก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ผมว่า line up back four น่าจะเป็นแบบเนี้ย
อืม ครับเพราะฉะนั้น เป็นสิ่งที่เราคุ้นกันดีว่าจะออกมาทรงไหนเล่นยังไงถูกไหมพ่อ
สี่คนเนี้ยผมว่าอย่างเงี้ยแล้วคงจะขึ้นกันสนุกสนาน
ครับ ครับ
หรือว่าอาจจะดูเชิงใน 20 นาทีแรกก่อน นะฮะดูจังหวะ
อืม
save ไปก่อนคือยังอย่าเพราะว่าเราก็รู้เขารู้เรายังไม่รู้มาก
อ่า
แต่พอรู้จับสไตล์ได้เดี๋ยวคงมีการเปลี่ยนวิธีการนะ
ครับนะฮะนี่คือแนวรับที่เป็นตัวยืนตัวหลักจริงๆ
ใช่ครับ
ขณะที่ตรงกลางกันบ้างครับพ่อฮะมิดฟิลด์ตรงกลางทีมชาติไทยวันนี้พ่อมาในระบบ 4-4-1-1
ใช่ครับนะฮะคงไม่พ้นจากเนี้ย
ครับ
นะครับตรงกลางนี่วีอาจารย์เตอร์ลงไปก็จะต้องบิวอัพจากทางด้านซ้ายเพราะจะเล่น บิวอัพ3คนก็ดอเลาะโจนาธานวีระเทพมายืนแล้วดันมิกสันขึ้นสูงสุพนันขึ้นสูงมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ในสไตล์ของอิชิอิ
อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผมอาจารย์เตอร์ยังไงก็ต้องลง
อืม
นะฮะถึงแม้ว่าในนัดแรก ในส่วนของ เจ้าธนวัฒน์เล่นค่อนข้างดีแต่มันยังไม่ดีสามารถซื้อใจได้มันต้องระยะยาว
ธนวัฒน์ อืม อ่า
จริงๆแล้วอาจารย์เตอร์คู่กับธนวัฒน์ได้ไม่ได้แต่จริงๆแล้วพีระดลนี่
อ่า ครับ
พ่อเขาอิชิอิเลย <laughs>
<laughs> พีระดลไม่ใช่ฉ่ำแล้วตรงนี้พีระดลอีชิอิ
ไม่ใช่ อิชิอินะฉะนั้นเนี่ยยังไงคู่นี้ต้องคู่กัน
โอ้ พีระดลบอกพ่อหางานให้อีกแล้วโอ้ตายแล้ว
แต่ถ้าระยะยาวมาเนี่ยวีระเทพกับธนวัฒน์มันจะ
ครับ
สัก 4-5 นัดไปเนี่ยมันจะเห็นแต่ณเวลานี้
อืม
ผมยังไงฟันแขนธงขี้หมากองเดียวพีรดลต้องลงอะ
ครับ
ต้องคู่กับวีระเทพนี่แหละ
ครับ
นะฉะนั้นเราก็ขออนุญาตเอาจับมาลงคู่กันซะเลยนะครับนะ
นะฮะคู่นี้ก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกผมว่า
ไม่มีเล่นดีนั่นเองทั้งคู่พีรดลก็เล่นตอบโจทย์ได้ข้อบกพร่องก็ในนัดแรกก็ไม่มีนะฮะแล้วบอลนัดเดียวแบบนี้นะบอกเลยพีรดลโชว์ศักยภาพได้เต็มที่
ครับ
นะครับเป็นผู้
ไม่ต้องมารอเก็บแรงเก็บเริงอะไร
ไม่ต้องมารออะไรใส่กันเต็มที่นะเต็มแม็กซ์ฉะนั้นเนี่ยผมว่าเขาปล่อยของได้สะดวกนะฮะแล้วเล่นโชว์ศักยภาพได้ดี
ครับ
นะครับนั้นมีอาจารย์เตอร์ที่อยู่คู่กันแล้วต่อสั้นต่อยาวได้เพราะอาจารย์เตอร์เขาแทงบอลระดับ killer pass ดีแทงลึกได้ดี นะฮะ
นะฮะขณะที่คราวนี้แหละจะได้เห็นแบบสุภโชค connection กับนิโคลัสมิเคลสัน
กูดูซ้ายขวา
ครับ
มันดูแล้วมันจะผมว่าหลังจาก20นาทีแล้วมันคงจะเติมมันนะเพราะสุภโชคกับมิเคลสันเล่นรู้ทางกันแล้ว
อืม อืม
เพราะว่าบอล invert คือสุภโชคเวลาในเกมรุกจะบีบขึ้นมาเล่นคู่ชนาธิปด้านในมิเคลสันขึ้นเติมเพื่อเป็นปีกแล้วก็วีระเทพลงมา
ครับ
support มันไอ้พวกนี้มันจะหมุนกันได้
เป็นหมุนเป็น group tactic เลย
เป็น group tactic นะซึ่งบอลมันจะสนุกมากแล้ว
ครับ
สุภโชคจะโชว์ศักยภาพได้ดีมากกว่า
อืม
เล่นกับอัฟกานิสถานที่มันปิดครึ่งแรก
อืม
นะฉะนั้นผมว่าความสมองเขาจะคลายความวิตกกังวลได้เยอะ
ครับ
นะเมื่อเจอกับมิเคลสันเล่นนะครับ
อืม
นะแต่ส่วนทางด้านขวานี่สนุกมาก
ครับ
นะฮะสุพนัทนี่ ขนาดวันคือเขาเรียกว่าได้ลงยืดเส้นยืดสายกับวันอุ่นเครื่องหน่อยนึงแต่ตอนนี้เดี๋ยวโชว์เขาเดี๋ยวดูเขาเห็นเดี๋ยวเห็นเขาแล้วกันลายวิ่งวิธีคิดการจังหวะของเขาเนี่ยเดี๋ยวดูนะคนนี้น่าจะยิงประตูได้
ครับ อืม อืม
นะครับ
แล้วก็ต้องบอกนะพ่อว่า สุพนัทเหมือนตานี่ไม่ใช่แค่เราอยากจับตาดูนะพ่อเอเชียแมวมองมาดูเยอะ
เขาดูนะ ตอนนี้ไม่ใช่เหมือนตาเลยนะ
คือ ครับ
สุพนัทเหมือนตุ๊ก
เอาเหมือนตุ๊กเลยพ่อตายแล้วโอ้ตายแล้วสุพนัทเหมือนตุ๊ก
เหมือนตุ๊กไม่ใช่เหมือนตาเหมือนตุ๊ก
นี่ต้องไปอำเภอไปเปลี่ยนก่อนเลย <laughs> เอาจริงๆพ่ออันนี้คือกองโหก็มีคนพูดถึงตรงนี้เยอะเหมือนกันนะเพราะว่าบอกว่าสุพนัทเหมือนตาจะเป็นกองหน้าที่ทำให้คนไทยเนี่ยชื่นชอบหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอาจจะขึ้น Hall of Fame คนต่อไปเลย
ก็ไม่รู้ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนนี้มันเพิ่งอายุ22 23มันอีกนานอีก10กว่าปีผมเลิกอายุ37อ่ะ
อืม ก็เพราะฉะนั้นมันอีกเยอะคือแต่ตอนนี้คือแบบก้าวขามาดีแล้วทุกอย่าง
มันก้าวมาดีแล้วมันระยะเวลามันสำคัญไงท่านี้มันอาจจะมี
ครับ
ไอ้ขวากหนามภายภาคหน้าซึ่งจะเจอเลเวลที่มันสูงคือมันต้องเล่นกับคนที่เก่งไปเรื่อยอ่ะแล้วโชว์ศักยภาพที่เก่งในระดับ
อืม
AFC คุณมาเห็นแล้วนะฮะแต่ก็ไม่ใช่แค่ปีเดียวมันต้อง 3-4 ปีติด ให้เห็นนะฮะระดับทีมชาติมันต้องเจอนะฮะไปขย่มนะฮะ
อืม
UAE ไปขย่มกาตาร์ไปขย่มพวกนี้หน่อยยิงพวกนี้หน่อยไม่ได้สร้างเลเวลถ้าจริงเฉพาะในอาเซียนมันก็ยังเฉยๆอยู่มันก็ต้องยกระดับเหมือนกันนะวิธีการเล่นของโค้ชของผู้เล่นก็ยกระดับแต่ผมเชื่อว่าเขาทำได้
อืม อืม อืม
นะฮะเพราะเขายังหนุ่มน้อยนะครับ
อืมอืม อืมโอ้โหน่าสนใจมาก
ก็สุพนัทเหมือนตุ๊กไง
ครับอยากเห็นคือตังดูสุพนัทเล่นแล้วทุกครั้งก็อยากเห็นอีกอยากรู้ว่าจะยิงกับทีม
คือพอเล่นแล้วมันมีเสน่ห์
ครับ
คนก็อยากดูซื้อตั๋วมาดูทั้งพี่เจดูสุพนัท
อืม
นะตอนก่อนดูพี่เจอย่างเดียวตอนนี้มีสุพนัทขึ้นมา
ครับ
มันดึงดูดได้ไง
ครับ
เดี๋ยวต่อไปในอนาคตอาจจะมีพาทริกกุตับสั้นขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืมนะฮะอ่ะชนาธิปแล้วพ่อวันนี้จะได้เห็นอะไรจากชนาธิปสงกสิน
นะ โอ้โห เห็นกระชากลากเลยบอลเปลี่ยนจังหวะดึงช้าดึงเร็วเนี่ยผมบอกเลยว่าศรีลังกาต้องทานยาแก้ปวดหัวเยอะอาจจะหัวทิ่มได้เยอะเพราะช่วงนี้พี่เจฟอร์มดีพีคแข็งแกร่งแล้วก็มีความมั่นใจ
อืม อื
ต้องยอมรับว่าความสมบูรณ์ของร่างกายมันเป็นส่วนสำคัญให้พี่เจเนี่ยสามารถที่จะเรียกฟอร์มได้
ครับ
ตอนนี้พี่เจสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจเงินเต็มกระเป๋าร่างกายดีจบข่าว
โอ้ชอบตรงเงินเต็มกระเป๋าพ่อ
<laughs> ใช่ไหม
<laughs> และยิ่งช่วงปลายๆการค้าแข้งแบบ30อะไรอย่างงี้นะ
มันต้องเร่งมา
เร่งเก็บตังค์พ่อ
เพราะอะไรไหมยิ่งปลายนะเล่นดีขึ้นเรื่อยๆ
<laughs> ทุกคน
เพราะว่าอะไรไหมกลัว
เดี๋ยวมันจะเลิกก่อน
เดี๋ยวมันจะเลิกตอนนี้ต้องดูตัวเองให้ดีท่านั้นจะดีมากกว่าหนุ่มๆอีก
ใช่ฮะหนุ่มๆยังมีเวลาเดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่
โรนัลโดยิ่งแก่ยิ่งห้าวเห็นไหมไม่อยากเลิกเล่นจน40
<laughs> แปลกฟุตบอลเด็กๆมีนะอยากไปนู่นไปนี่
ตอนเด็ก 22 23เนี่ยนะครับบางอยากเที่ยวไปบางทีมันหลงระเริงติดนู่นติดนี่
อยากเที่ยว ครับ
ตอนพัก28 29พอ30ขึ้น
อยากเล่นบอล
อยากเตะบอลแล้วไม่ไหนทุกวันนี้ผมก็อยากเตะบอลเลย
อ่ะข้างหน้าครับพ่อกูสตาฟสันครับเป็นกองหน้าที่ลงมาประเดิมสนามแล้วพอเล่นปุ๊บแล้วทำประตูได้เยอะมาก
10 นัดในนามทีมชาติยิง7ประตู
ถือว่าเยอะมาก
มันเก่งมากเลยถ้าพูดถึงไม่ว่าจะเจอใครก็ถือว่ามันโอ้โห10
ครับ
นัด7ประตูนี่มันยิงยากนะ
ครับ
ฉะนั้นนี่ต้องยอมรับว่าเป็นคนศูนย์หน้าที่เหมือนกับต้องยอมรับว่าโอกาสถ้า10 นัด7ประตูมันโอกาสไม่ได้เปลืองมากแล้วบางจังหวะก็บางเกมก็ไม่ค่อยได้เจอบอลพอเจอแล้วทำสามารถเปลี่ยนได้มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืม อืม
นะฮะที่ทำให้ตัวเองจะยกระดับต่อไปคือโอกาสน้อยแต่เปลี่ยนแปลงเป็นประตูได้มันจะยกมูลค่าของตัวเองตอนนี้ก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะฮะหน้าที่หลักทำไปเรื่อยๆไอ้หนู
อืม อืม
หน้าที่หลักของศูนย์หน้ามีอย่างเดียว
ยิงประตู
ถูกต้องท่านั้นก็ไม่ต้องไปคิดหน้าที่รองเอาหน้าที่หลักก่อน
อืม
คิดเหมือนเนติพงศ์ศรีทองอิน
อืม
เนติพงศ์ศูนย์หน้าในอดีตหน้าที่หลักเขายิงประตู
อืม
ฉะนั้นเขามงเขายิงเขา พอเขาเก่งพอเนติพงศ์เก่งแล้วก็ถึงมามีหน้าที่รองทีนี้คุณเอาหน้าที่หลักกันเพื่ออายุ22
อืม
23ยิงประตูไปเรื่อยๆสัก
อืม
2-3 ปีเดี๋ยวหน้าที่รองมันจะตามมานะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าหน้าที่หลักของคุณทำให้เกิดประโยชน์ต่อตัวคุณเองนะฮะ
อืม อืมแต่นี่เป็นอีกหนึ่งคนนะพ่อที่อันนี้ก็แชร์ให้ฟังว่าในสโมสรอาจจะประมาณหนึ่งแต่มาทีมชาติมันพีคกว่าสโมสรนะพ่อ
ก็การสนับสนุนบางทีจังหวะสโมสรทีมชาติก็แตกต่างกันออกไปจริงๆแล้วหลักการเล่นนะสโมสรน่าจะพีคมากกว่านะด้วยเพราะมีผู้เล่นที่รายล้อมแต่กลายเป็นว่าทีมชาติได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมทีมค่อนข้างโอเค
นั่นน่ะสิพ่อ ครับ
นะมันก็เลยทำให้น้องเขามีโอกาสในการสร้างสรรค์และอย่างเขาใช้โอกาสไม่เปลืองด้วย
อืม โอ้แล้วนี่ตัวสนับสนุนดูแต่ละคนมันรอยิงยิงเลยอะ
โอ้ สุพนัทอย่างนี้ชนาธิปอย่างนี้นะครับสุภโชคอย่างนี้นะครับ
สุภโชค ขอให้คมเถอะ
ใช่ขอรับก่อนลงสนามก็รับมีดไว้ นะครับ
<laughs> อ่ะนี่ก็คือ line up ที่เราคาดการณ์กันว่าน่าจะได้เห็นแล้วคิดว่าโอ้โหนี่คือเต็มสุดละเต็มปอดจริง
ครับเต็มปอดแล้วแต่ผมว่าก็บอกแล้วไม่น่าเกิน2 20% หรือ2คนที่จะเปลี่ยนจากนี้
ๆครับอ่ะเพราะฉะนั้นครับนัดแรกในการเล่นเอเชียนครับพ่อตุ๊กคิดว่าทีมชาติไทยของเราจะเป็นแบบไหนครับ
นะครับ ผมไม่น่าดูจบครึ่งเพราะผมต้องไปดูสนามอยู่แล้วเพราะฝ่ายเทคนิคกับท่านดร.ชาญวิทย์ไม่น่าดูจบ
อืม อืม ฮะ
ไปนั่งทานร้านอาหารจีนก่อน
อ๋อเหรอครับเพราะฉลองเลย
ไปทานอาหารจีนก่อน
โอ้โหนัดแรกก็ประเดิมเลย 45ที
ประเดิม ใช่แล้ว
ขอให้เป็นแบบนั้น ถ้าคิดว่าเกมนี้โอเคแหละเราก็ดูแล้วน่าจะสกอร์ประมาณไหนพอว่าฮะ
สกอร์นี่คงพูดไม่ได้แต่ผมคิดว่าน่าที่จะเก็บ3แต้มไม่ได้นะครับ
ครับ นะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นแบบไหนแต่ถ้าในใจแตงนะแตงว่าขาด
ผมไม่รู้ว่าขาดหรือเปล่าก็ดูไม่จบครึ่งอ่ะไม่จบ 2ครึ่งอ่ะต้องไปนั่งร้านอาหารจีนก่อน
อ๋อ <laughs> อ่ะว่ากันไปนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับแต่อย่าลืมนะร้อนนี้ฝากกันไว้ด้วยนะครับทุกท่านฮะเราต้องติดแอร์ครับแอร์แคเรียร้อนนี้ฟรีค่าไฟเซอร์ไพรส์เกินคาดฟรีค่าไฟสูงสุด12เดือนใครคิดไม่ถึงแคเรียคิดถึงนั่นเองนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบก็ติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้พ่อตุ๊กแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ